มีงานเฉลิมพระเกียรติครับของรัชกาลที่สิบนะครับเริ่มต้นที่วัดสิริชัยเจริญ
ครับ
อำเภอโนนสังจังหวัดจังหวัดจังหวัดหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพู
ท่ามกลางการป้องกันตนเองแบบการสวมหน้ากากอนามัยจากการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ใช่ครับ
เมื่อเร็วๆนี้นะครับที่วัดสิริชัยเจริญอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู
ครับ
เนืองแน่นไปด้วยสาธุชนครับพระภิกษุสามเณรตลอดทั้งพุทธศาสนิกชนนะครับตามภาพตอนนี้นะฮะ
ครับผม
ที่เป็นชาวจังหวัดเลย
อื
อืมจังหวัดเลยนะครับ
ม โอ้จังหวัดเลยเพิ่นเดินทางไปฮั่น
ครับร่วม หนึ่งพัน คนครับเดินทางรถด้วยรถตู้จำนวนหนึ่งร้อยคัน
ครับ อ่านี่เด็นี่เด็เพิ่นเลยแลนมานะ
นำโดยพระครูอุดมวรานุวัฒน์นะครับเจ้าคณะตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยและพระครูศรี
ครับผม
ธีราพรพระครูศรีธีราพรนะครับเจ้าคณะอำเภอภูเรือพระมหาปิยะยานธีโรวัดสันติสุขนะครับวัดวัดสันติสุขารามนำสาธุชนชาวจังหวัดเลยจังหวัดเลยรวมกว่า หนึ่งพัน คนเชียงดูสวมเสื้อสีเหลือง นะครับและก็สีขาวนำดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองคำเปลวสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด สิบเก้า ร่วมสักการะปิดทองหลวงพ่อใหญ่นะครับพี่น้องเบิ้งไปตามๆกันนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางชนะมารพระครูบ้านครูเมืองของอำเภอโนนสังมาตั้งแต่เดิม
ครับโอ้องค์ใหญ่เลยครับ
ซึ่งมีขนาดหน้าตักนะฮะห้าสิบสองนิ้วสูงแปดสิบสามนิ้วประดิษฐานอยู่ในวิหารวัดสิริชัยเจริญ
ครับ
หรือว่าวัดใหญ่นี่นะฮะบ้านโนนสังตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู
อืม โอ้
พระพุทธรูปองค์นี้นะครับสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า
ครับผม
หากนับอายุตั้งแต่พุ่นฮอดปัจจุบันก็คือหนึ่งร้อยสิบสี่ปีโดยมีนายสถิตคำล่าเลี่ยงครับนายอำเภอโนนสังนางสาวพัชนีสภานะครับวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภูคณะกรรมการสภาจังหวัดหนองบัวลำภูและพระครูโกวิทสุตาภรณ์หรือพระมหาสมดีเจ้าอาวาสวัดสิริชัยเจริญอำเภอโนนสังชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลโนนสังนักเรียนโรงเรียนโนนสังวิทยาคารร่วมกันให้การต้อนรับและร่วมกันประกอบพิธีตามโครงการเที่ยววัดทำบุญเก้าวัดปีละครั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันพระชนพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณรัชกาลที่สิบในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมศกนี้นะฮะนอกจากนี้ยังเป็นการนำศรัทธาสาธุชนท่องเที่ยววัดเพื่อเป็นสิริมงคลในวันเดียวกันนะครับซึ่งต้องทำให้ได้ถึงเก้าวัด นะครับเพื่อบ่งบอกถึงความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวในการทำบุญกุศลเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่มีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับปีนี้ครับเอาจังหวัดหนองพูหนองบัวลำภูเป็นที่ตั้งคือวัดสิริชัยเจริญอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูอันเนื่องจากว่าพระครูโกวิทสุตาภรณ์นะครับหรือพระมหาสมดีเจ้าอาวาสวัดสิริชัยเจริญบอกว่าหากจะกล่าวถึงอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อใหญ่ทุกคน จะรู้จักกันในทำนองเดียวกันว่ามีเหตุการณ์อันน่าประหลาดใจและเป็นที่ประทับใจอัศจรรย์ใจของชาวบ้านเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะพี่น้องที่ประสบภัยเคราะห์กรรมอันตรายต่างๆหากมีโจรผู้ร้ายหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนี่นะครับชาวบ้านก็จะมาร่วมกันขอพรเตรียมเครื่องสักการะเพื่อกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ปรากฏว่าเหตุร้ายต่างๆตลอดทั้งภัยพยันตรายที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็มาไล่หายไปซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่นี่บอกว่างัวควายนี่ครับของชาวบ้านหายไปนี่ก็มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่
โอ
ก็จะได้กลับขึ้นมาได้ย่างโยๆขึ้นมาเลยเสียดู
้ โอ้
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลอฟ้า เลอฟ้าสำหรับคุณสุภาพสตรี โทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้